สวัสดีทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheetah Astrology EP นี้จะนำเสนอบทสรุปการเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่ 3 นะคะ คือเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนจะมีบทสรุปอย่างไรไปรับฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมมาดูการเงินในช่วงไตรมาสที่ 3 ว่าจะเป็นยังไงนะคะชีต้าจะดู 2 แบบแบบแรกก็คือดาวเจ้าเรือนการเงินไปอยู่ตรงไหนนะคะ แบบที่ 2 ก็คือดาวที่ลอยสัมพันธ์กับภพการเงินคืออะไรมาดูในแบบแรกก่อนนะคะ เจ้าเรือนการเงินของคนกุมนะคะ คือดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวรายปี เวลาไปสถิตอยู่ตรงไหนจะใช้เวลาอยู่ตรงนั้น 1 ปี ดาวพฤหัสเนี่ยเพิ่งย้ายนะคะ ในวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาเข้าสู่ภพพันธุ เป็นปฐมเกณฑ์นะคะ เป็นเกณฑ์ที่ดีตามหลักโหราศาสตร์ แปลว่าคนกุมเนี่ยนะคะ จะมีเงินซื้อบ้านซื้อรถได้เรื่องของสินทรัพย์นะคะ จากคนในครอบครัว อันนี้พฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์ในภพพันธุจะแปลแบบนี้ แต่ในช่วงนี้ดันมีดาวมฤตยูลอยอยู่ในภพพันธุก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสจะเข้าอะค่ะ ทำให้การเงินของเรานะคะ ก็จะไปสัมพันธ์กับดาวมฤตยูด้วย ตั้งแต่ตอนนี้ยาวไปจนถึงพฤษภา68 เพราะดาวพฤหัสและมฤตยูเป็นดาวรายปีอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นนานนะคะ ทำให้คนกุมเนี่ยเงินของเราไปสัมพันธ์กับภพพันธุและสัมพันธ์กับมฤตยูแน่ๆ ไปจนถึงพฤษภา68นะคะ พฤหัสเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของเงินที่ได้จากภพพันธุคือทรัพย์สิน บ้าน รถ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ หรือได้เงินจากครอบครัว อาจจะเป็นเงินมรดกก็ได้นะคะ ได้เงินมรดกมา หรือว่าได้บ้านเก่ามาก็เอาเงินไปซ่อมแซมปรับปรุงบำรุงนะคะ ให้มันดีเพราะมันมีดาวมฤตยูอยู่ค่ะ มันเหมือนกับว่าทรัพย์สินเรามันอาจจะเกิดความเสียหายก่อน เราถึงจะได้เงินนะคะ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวก็คือแทนคุณแม่โดยส่วนมากนะคะ คุณแม่ของเราอาจจะเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ พอเราทำเงินประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีโอกาสได้เรื่องของเงินค่ารักษาพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้พอเงินเราไปสัมพันธ์กับเรื่องของพันธุเนี่ย ทำให้คนกุมเนี่ยนะคะ ควรจะดูว่าใน1ปีต่อจากนี้นะคะ คุณจะสามารถใช้ทรัพย์สินของคุณน่ะในการได้มาซึ่งเงินหรือเปล่านะคะ เช่น คุณอาจจะมีการตกแต่งบ้านนะคะ ปล่อยให้เขาเช่าบ้านหรือคอนโดอย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะมีการแบบจำนองทรัพย์สินของคุณก็จะมีเกณฑ์ได้เงินเหมือนกัน คือมันเหมือนบ้านกับที่ดินหรือทรัพย์สินของเราอะ เรามีโอกาสใช้มันนะคะ เพื่อให้เกิด ความสำเร็จหรือเกิดเรื่องของเงินตราขึ้นมานะคะ แต่ละคนก็อาจจะไปลองดูนะคะว่า1ปีต่อจากนี้เราพอที่จะบริหารจัดการทรัพย์สินของเราอย่างไรดีให้มันเกิดเรื่องของรายได้ขึ้นมา หรือเอาบ้านมาเป็นออฟฟิศนะคะ ทำอะไรที่บ้านนะคะ ทำงาน กับคนในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราเกิดเรื่องของแบบความมั่นคงทางการเงินมานะคะทีนี้ในเดือนนี้กรกฎานะคะและสิงหานะคะกรกฎาและสิงหาเนี่ยจะมีดาวเกตและดาวอังคารจะมาส่งกระแสถึงดาวพฤหัสดาวการเงินด้วยทั้งสองดวงนี้เป็นดาวรายเดือนดังนั้นจะอยู่ส่งกระแสเนี่ยแค่2เดือนคือกรกฎาและสิงหาทำให้ในเดือนกรกฎานะคะดาวเกตพอมามีอิทธิพลนะคะในภพกันกับดาวพฤหัสดาวการเงินนะคะเกตคือบุญกุศลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก็อาจจะเป็นไปได้ว่านั่นแหละนะคะก็เงินเราก็หมดไปกับเรื่องของงานบุญงานกุศลนะบางทีอาจจะไปเข้าวัดถือศีลแล้วก็แวะทำบุญหรือว่าอาจจะมีการแบบว่าทำบุญสร้าง อุโบสถอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสอยู่ในภพพันธุก็คือบ้านของพระนะคะก็คือการเนี่ยเอาเงินไปทำในเรื่องนี้นะคะเกตเป็นเรื่องของต่างประเทศนะเรื่องของออนไลน์เรื่องเกตอยู่ในภพวินาศก็เป็นเรื่องของประกันเงินเราไปเกี่ยวข้องกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ในเดือนกรกฎาคมสิงหาเอาบ้านนะคะมาไลฟ์ขายของนะคะใช้บ้านนะคะเอานวัตกรรมคือเกตคือเทคโนโลยีเนาะนวัตกรรมเอาเทคโนโลยีนวัตกรรมเข้ามาในบ้านนะคะเพื่อจะได้บริหารจัดการให้เกิดเรื่องของเงินทองงอกเงยขึ้นมามีการทำประกันให้กันกับทรัพย์สินของเราหรือกับคนในบ้านก็มีการใช้เงินต่างๆไปอย่างนี้นะคะอันนี้คือดาวเกตสัมพันธ์กับการเงินในภพพันธุใน2เดือนนี้ ส่วนดาวอังคารเนี่ยจะมาในช่วงกลางเดือนนะคะ13กรกฎาคมถึง26สิงหา ทำให้ในช่วงกลางเดือนของคนกุมอะค่ะอังคารเนี่ยมาดีกับภพการเงินนะพฤหัสกับอังคารเขาเป็นดาวคู่สมพลกันนะคะแปลว่าเฮ้ยมีโอกาสได้เงินนะช่วงกลางเดือนไปจนถึงเดือนสิงหาเงินมาจาก ดาวอังคารคือเพราะเราทำอะไรบางอย่างนะคะอังคารมาจากกรรมะได้ทำงานที่บ้านนะได้ทำอะไรเกี่ยวกับทรัพย์สินของเราเลยเกิดเรื่องของเงินหรือได้มีการทำอะไรกับคนในครอบครัวหรือทำอะไรกันกับคุณแม่ติดต่ออะไรบางอย่าง เรื่องของนายหน้านะคะหรือทำอะไรร่วมกันกับญาติพี่น้อง หรือเพื่อนฝูงนะคะก็จะทำให้เกิดเรื่องของการหมุนเวียนทางการเงินเกิดขึ้นนะคะเลยมองว่ากรกฎาสิงหาเนี่ยเงินโอเคนะชิต้าให้เกรด B นะ B boy แต่ว่า คุณจะต้องหาเงิน ในภพพันธุมันถึงจะดีถ้าคุณไม่ได้หาเงินในภพพันธุแปลว่าคุณไม่มีนะ คือกับครอบครัวกับทรัพย์สินของคุณอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะได้ในเรื่องของผลประโยชน์หรือเรื่องของเงินเข้ามานะคะ พอเดือนกันยายนนะคะ เห็นไหมคะพฤหัสมฤตยูอ่ะจะลอยอยู่เดียวๆแล้วนะก็จะยาวอย่างนี้ไปจนถึงปีหน้าทีนี้มันจะมีมุมสัมพันธ์ก็คือมุมตรีโกณธาตุดินเนี่ยดาวศุกร์จะมาสัมพันธ์กับดาวการเงินคือดาวพฤหัสเนี่ยในช่วงต้นเดือนแล้วพอปลายเดือนเนี่ยจะเป็นดาวอาทิตย์พุธ ในช่วงต้นเดือนก่อนนะคะ ดาวศุกร์กับดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีความขัดแย้งกันนะ พฤหัสเนี่ยเป็นครูเทวดา ดาวศุกร์เป็นครูโจร ต่างคนต่างมีความรู้ในลักษณะของแต่ละคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นดาวที่แบบกึ่งขัดแย้งกันน่ะ ก็อาจจะเป็นเรื่องของแบบความรีบเร่งนะคะ ดาวศุกร์นะคะ มาจากภพพันธุอยู่แล้ว พันธุมรณะนะคะ มันอาจจะมีเรื่องของการเดินทาง เงินเราอาจจะเสียไปจากการเดินทาง ในประเทศต่างประเทศ มรณะก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ เงินเราจะเสียไปเรื่องของค่ารักษาพยาบาลของผู้ใหญ่นะคะ หรือเรื่องของงานบุญงานกุศลอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีเหตุให้จ่ายเงินออกแต่เดี๋ยวจะได้คืนนะ เพราะว่าอาทิตย์พุธนะคะจะย้ายมาในวันที่ 17 กันยายนนะคะ พอกลางเดือนเป็นต้นไปอาทิตย์พุธเนี่ยเป็นดาวที่เสริมกับดาวพฤหัส บางทีเราออกไปก่อนนะคะ สุดท้ายก็ได้มา แล้วก็อาจจะได้มาค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ เพราะว่าดาวพุธเนี่ยอยู่ในภพมรณะ เป็นเกณฑ์ ได้เกษตรและมหาอุด คือดาวพุธเนี่ยเด่นมากๆ คุณอาจจะได้ ลูกค้านะคะ ที่เขามาเช่าบ้านนะคะ หรือลูกค้านะคะแบบจ่ายเงินสักทีไอ้ที่แบบว่าซื้อของออนไลน์ไปหรือว่าที่ดิวแบบยาวนานไม่จ่ายสักทีดึงเขาเรียกอะไรนะเครดิตไว้ก็จะมีโอกาสเนี่ยมาจ่ายในช่วง 17 กันยายนเนี่ยที่ภพปุตตะคือดาวพุธมาเป็นเกษตร แต่ว่าจะเป็นลูกค้าในกลุ่มแบบออนไลน์ต่างประเทศหรือลูกค้าต่างถิ่นนะคะ ก็จะได้หรือถ้าเกิดว่ามีเรื่องของความเจ็บป่วยอย่างเงี้ยบางทีจ่ายเงินไปก่อนค่ารักษาพยาบาลก็จะเป็นช่วงเคลมได้นะคะในช่วง 17 กันยายนนะคะ เพราะว่า ดาวพุธลอยในภพมรณะไงมันจะต้องไปเกี่ยวเรื่องของแบบค่ารักษาพยาบาลความเจ็บป่วย หรือบางทีแบบเดินทางออกไปก่อนอย่างเงี้ยก็กลับมาเคลมบริษัทได้นะคะ วันที่ 17 กันยายนอะไรอย่างเงี้ยนะมันเหมือนออกไปก่อนแล้วกลับมาได้คืนนะคะในช่วง 17 กันยายน พอเดือนกันยายนนะคะมันแบ่งออกเป็น2ช่วงเนาะช่วงต้นนะคะก็อาจจะแค่แบบไม่เด่นอ่ะ C นะคะพอช่วงปลายเนี่ยมองว่าเด่นมากแต่เด่นแบบมีเงื่อนไขนะต้องอยู่ในภพมรณะเท่านั้นนะคะต่างประเทศออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ มันถึงจะเด่นนะคะก็ให้เกรด B boy แล้วกันนะคะอ่ะสำหรับคนกุมภ์ถ้าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณในช่วงไตรมาสที่3ชีต้าให้ B boy นะคะแต่คุณจะต้องทำในภพพันธุนะและภพมรณะอย่างที่ได้แจ้งไปอะค่ะมันถึงจะเข้าเขานะถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำในลักษณะนี้ก็แปลว่าคุณอาจจะไม่ได้หาผลประโยชน์จากเรื่องของเงินของคุณตามที่ได้แจ้งนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูดาวที่ลอยอยู่ในภพการเงินบ้างว่ามันดีหรือเปล่านะในช่วงไตรมาสที่3มาดูดาวที่ลอยอยู่ในภพการเงินนะคะซึ่งของคุณคือดาวราหู แล้วดาวราหูเป็นเจ้าเรือนตัวเองตัวเองไปมีอิทธิพลในเรื่องของการใช้จ่ายเงินไปจนถึงพฤษภา68ปีหน้าราหูอยู่ในการเงินเป็นราหูค้นทรัพย์ตามหลักโหราศาสตร์เนี่ยแปลว่ามันมีเกณฑ์ใช้จ่ายมากนะคะมันจะออกเชิงเสียมากกว่าดีอ่ะคือนะคะแต่ราหูมาจากตัวเราไงเพราะฉะนั้นคนกุมคุณจะต้องเป็นคน control เองว่าการเงินที่คุณจะใช้นะคะมันจะรั่วไหลหรือมันจะได้มันอยู่ที่ตัวคุณเองแล้วมันเหมือนว่า พอคุณมีดาวเสาร์มากุมลัคนาแล้วมันเป็นองค์เกณฑ์นะคะ ทำให้คนกุมบางทีคุณอาจจะมีโอกาสได้จับงานใหญ่หรือมีเรื่องอะไรที่แบบต้องการสร้างความเป็นปึกแผ่นน่ะ นะคะ ก็เลยอาจจะต้องแบบใช้เงินลงทุนมากอ่ะ แล้วดาวเสาร์เนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของที่ดินอสังหาโรงงานมรดกหรืออะไรคือมันเหมือนคุณกำลังจะทำความเป็นปึกแผ่นน่ะ มันต้องกล้าลงทุนสิอะไรเงี้ย มันต้องกล้าใช้จ่ายอ่ะนะ ทีเนี้ยทุกอย่างมันอยู่ที่มือคุณแล้วแหละ แล้วในช่วงไตรมาสที่3อ่ะ มันจะเป็นช่วงที่ดาวอาทิตย์ดาวพุธซึ่งเป็นดาวคู่ศัตรูหลักของดาวราหูนะ เขาจะโคจรมาอยู่ในมุมเกณฑ์ มุมเกณฑ์คือมุมที่ราหูส่งอิทธิพลถึง คือปกติราหูอ่ะก็เป็นดาวที่บาปเคราะห์แทนความวุ่นวายอยู่แล้ว พอมาค้นทรัพย์เนี่ยมันก็จะมีเหตุที่แบบว่า เอ้ยทำไมจ่ายเยอะจังอยู่แล้ว แล้วถ้ายิ่งมาเจอดาวคู่ศัตรูอ่ะ ซึ่งในช่วง1ปีอะค่ะ อาทิตย์พุธเนี่ยเขาจะโคจรมาทำมุมแล้วกันนะคะ อยู่ในช่วงนี้แหละไตรมาสที่3นะคะ ก็จะเป็นจุดที่ค่อนข้างไคลแม็กซ์ในเรื่องของค่าใช้จ่ายของคนกุมเหมือนกัน แต่ทุกอย่างอ่ะมันหยุดได้ที่ตัวคุณนะ เพราะราหูเป็นตัวคุณนะคะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้นะคะ ไตรมาส3มันมีเกณฑ์มีแนวโน้มนะ ว่าจะเสียเยอะ แต่หยุดได้ที่ตัวคุณ มาดู เดือนกรกฎาคมคือเอาเป็นว่าในไตรมาสนี้อาทิตย์พุธศุกร์จะเป็นดาวที่สัมพันธ์กับราหูทุกๆเดือน ศุกร์เนี่ยไม่มีปัญหายังเป็นดาวที่สัมพันธ์โอเค แต่เป็นไปในเชิงของบางทีจ่ายไปเพราะ passion นะคะ ชอบอะไรก็จ่ายอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่ดาวอาทิตย์พุธน่ะเขาจะเป็นดาวคู่ศัตรู อาทิตย์คือแสงสว่าง ราหูคือความมืด ทำให้เงินเรามันเหมือนมืดมืดสว่างสว่าง แล้วก็ปิดแล้วก็เปิด เอ้ยเดี๋ยวเหมือนดี เดี๋ยวเสียอีกละ อย่างเงี้ย คือมันจะทำนายไม่ได้อะ แล้วดาวอาทิตย์อะมาจากเจ้าเรือนปัตตนิ คนที่จะมามีอิทธิพลทำให้เงินเราแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดเนี่ยนะคะ คือคู่ค้าหุ้นส่วน คู่ครอง ถ้าคุณไม่มี3อย่างนี้ ก็จะเป็นในลักษณะของอาทิตย์คือหน้าที่ประจำอะนะคะงานที่เราทำอ่ะมันจะแบบเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง มันไม่เห็นเหมือนอย่างที่เราคาดหวังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีรายจ่ายจากดาวอาทิตย์ก็ได้ก็คือจากสามีจากคุณพ่อหรือจากหน้าที่ที่เราจะต้องจ่ายแบบในช่วงไตรมาสเนี้ยกลับมาต้องจ่ายอีกละ แล้วมันก็อาจจะแบบมีอะไรที่ต้องเพิ่มแล้วกันนะคะ อันนี้คือผลจากดาวอาทิตย์ที่ทำให้การเงินของคุณอ่ะแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดนะคะ ส่วนดาวพุธเนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรู เพราะว่าในนิทานชาติเวเนี่ยพุธเขาเคยเกิดเป็นหมาสุนัขแล้วไปกัดราหูก็เลยไม่ถูกกัน มันก็จะเป็นเหมือนว่าคุณจะรู้สึกว่าพุธคือเรื่องของการค้าการทำธุรกิจการค้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันมีอุปสรรค มันมีศัตรูถูกกัดถูกลอบแทงข้างหลัง ก็อาจจะแบบจ่ายไม่จ่ายไม่รู้นะด่าไว้ก่อนแล้วให้แบบจ่ายน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นเหมือนเรื่องของธุรกิจที่ได้ไม่คุ้มเสีย ทีนี้เรามาดูแต่ละเดือน เดือนกรกฎาเนี่ยนะคะ อาทิตย์ศุกร์พุธอยู่ในภพอริ แล้วทำมุมถึงราหู ทีนี้พอดาวไปตกอริเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะแสดงว่าตัวเรามันต้องมีแบบอุปสรรคเยอะพุธมาจากปุตตะนะคะปุตตะเป็นอริลูกน้องทำงานไม่ได้ประสิทธิภาพนะคะ มัวแต่เมาส์นะไม่ทำสักทีลูกค้าปัญหาเยอะลูกค้าน้อยนะคะอาทิตย์ตกอริ นะคะปัตตานีไปเป็นอริคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองก็มาเป็นศัตรูกันกับเราหรือว่ามีหนี้นะหรือไม่สามารถ support เราได้ดาวศุกร์ก็ตกอรินะคะบ้านและครอบครัวมีหนี้มีสินเยอะที่จะต้องแบบจ่ายแล้วไม่ได้จ่ายสักทีอาจจะแบบปกติแฟนเราช่วยจ่ายเดือนนี้แฟน ไม่จ่ายหรือว่าคนในครอบครัวมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคุณพ่อคุณแม่ป่วย บ้านเราโอ๊ยมันต้องซ่อมอะไรเพิ่มเติมแทนที่จะจ่ายแต่ค่าบ้านต้องมีจ่ายค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ยคือพอดาวมันตกอริเยอะทำให้เรามีอุปสรรคมีปัญหามีหนี้ที่มันแบบเพิ่มขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้แบบคาดเกณฑ์หรือใครที่เคย support เขาไม่ได้ support อย่างเงี้ยค่ะเลยทำให้ในเดือนกรกฎาเนี่ยนะค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะค่อนข้างตึงตัวนิดนึงนะคะแต่เราเป็นคน control ได้ไงอย่างที่บอกว่าเราคือราหูใช่ไหมเราจะเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในเรื่องของการเงินนะคะถ้าเรารู้แล้วว่าอันไหนไม่จำเป็นอย่างเงี้ยค่ะตัดได้ก็จะช่วยบรรเทานะมาจากตัวเราเองพอเดือนสิงหาคม เดือนสิงหาเนี่ยอาทิตย์พุธพุธยังอยู่ที่เดิมแสดงว่าดาวพุธเนี่ยมีอิทธิพลมากๆพุธมาจากภพปุตตะ เรื่องของการค้าเรื่องของลูกค้าเรื่องของลูกน้องเรื่องของบริวารเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยกรกฎาสิงหาเป็นอริแปลว่ามันยากหน่อยมันลำบากหน่อยได้กำไรน้อยหน่อยขายได้ไม่คุ้มหน่อยนะคะอันนี้คือเดือนกรกฎาสิงหาดาวพุธจะเป็นแบบนี้ลูกค้ามีปัญหาเยอะลูกน้องไม่ค่อยเก่งลูกน้องทำงานไม่ค่อยเป็น กรกฎาสิงหานะคะในเดือนสิงหาคมเนี่ยอาทิตย์ย้าย2ราศี อาทิตย์เนี่ยจากเดิมเป็นอรินะคะมาโคจรเป็น อยู่ที่ภพปัตตานี เดือนนี้คือเหมือนคู่ค้าจากเดิมที่เขามีอุปสรรคหรือคู่ครองหุ้นส่วนจากที่เขาติดติดขัดขัดกลายเป็นว่าตอนนี้เขามีอิทธิพลละ เขามีพลังมีกำลังนะคะเขาแบบสามารถชี้เป็นชี้ตายให้กับเรื่องของการเงินเราได้เหมือนกันถ้ามีอะไรก็จะต้องปรึกษาคู่ครองนะคู่ค้าหุ้นส่วนพยายามปรึกษาเขา แล้วก็อาจจะต้องทำตามใจเขาคือเขาให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเขาบอกให้ทำอะไรก็ทำเพราะว่ามันเหมือนว่าคือดาวศุกร์เล็งดาวเสาร์ที่ทับตัวคุณเราจะเกิดความเครียดความทุกข์กับคู่ค้าหรือหุ้นส่วนหรือสถานการณ์ตรงหน้าของเราอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าราหูก็ถึงดาวศุกร์ยังไงเราก็ต้องขอคำปรึกษาขอความช่วยเหลือจากเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วราหูถึงดาวอาทิตย์เนี่ยมันเหมือนว่าอาทิตย์มีกำลังมากกว่าเพราะอาทิตย์เนี่ยได้เกษตรคือเหมือนเป็นพระอาทิตย์เที่ยงวันน่ะแต่ราหูเป็นเหมือนแบบว่า สลัวสลัวหน่อยอ่ะเลยเหมือนแบบเราอ่ะอาจจะต้องพึ่งพาเรื่องเงิน จากคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองถ้าเราทำตามใจเขาทั้งที่เราไม่ชอบนะเรามีโอกาส ในเรื่องของแบบว่าให้เขาช่วยอะนะคะในเรื่องของการเงินได้แต่ก็อาจจะได้แบบแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแต่ดีกว่าเดือนสิงหาคมเพราะดาวอาทิตย์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีแล้วเล็งไปเจอดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวคู่ธาตุที่กลุ่มลัคนากับคุณ คู่ธาตุไฟอ่ะแปลว่าต้องเป็นไฟเหมือนกันแล้วแต่ คนฝั่งตรงข้ามอ่ะคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองว่าไงตามนั้นแหละให้เท่านี้ก่อนนะอ่ะโอเคไม่เป็นไรอะไรเงี้ยคือมันจะเป็นในลักษณะนี้ว่าแล้วแต่ท่านว่าแต่จะต้องเป็นกลางเดือนต้นไปนะเมื่อดาวอาทิตย์โคจรมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ย คู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครองนะคะเขา จะเริ่มมามีอิทธิพลกับเราไปในทิศทางที่ดีแต่ก่อนหน้านั้นก็ยังแบบสถานการณ์ตึงเครียดบางทีแบบเอ้ยทำไมไม่เซ็นสัญญา partner ไม่จ่ายสักทีหรือว่าให้เราออกไปก่อนอะไรเงี้ยแต่เดือนสิงหาก็มีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นหน่อยนึงนะคะก็ยังให้เป็น C บวกแล้วกันนะคะเพราะคุณยังรู้สึกเครียดๆทุกข์ๆอยู่นะ พอมาเดือนกันยายนเนี่ยกันยาเนี่ยโหดาวขยับทำมุมรูปแบบลักษณะหลายแบบนะคะ ซึ่งมองว่าดีมากกว่าเสียนะคะในช่วงครึ่งปักแรกมองว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยไตรมาสทั้ง3เดือนเนี่ย ช่วงกันยา2ปักแรกอ่ะเป็นช่วงที่ดีสำหรับคุณในเรื่องของการเงินเป็นเงินลักษณะเงินหมุนเวียนนะเพราะว่าราหูจะเจออังคารนะคะเป็นดาวธาตุลมอ่ะเงินหมุนน่ะแบบได้มาใช้ไป หรือมีความคล่องตัวในการแบบทำมาหากินลูกค้าเข้าได้เดินทางไปตรงนั้นตรงนี้เงินเข้ามือซ้ายมีโอกาสนะคะในเรื่องของการเงินแต่อาทิตย์พุธเนี่ยก็ยังส่งอิทธิพลอยู่ถึงราหูแต่ไม่หนักหนามากนะคะคือมองว่ามันเป็นเรื่องของแบบความคล่องตัวในการหาเงินได้เรื่องของแบบคนมาช่วย support เรื่องของผลประโยชน์นะคะเพราะว่าดาวเสาร์เจอดาวอาทิตย์ดาวเสาร์เจอดาวพุธแล้วดาวเสาร์กุมรักคุณอยู่มันเป็นเหมือนการแบ่งผลประโยชน์กันลงตัวนะเธอจ่ายอันนั้นฉันจ่ายอันนี้แล้วลูกค้าก็เข้ามานะทำให้เรามีความคล่องตัวไม่เครียดนะคะอ่ะมองว่าต้นกันยาดีพอปลายกันยา17กันยายนนะอาทิตย์พุธจะมาเล็งกับราหูซึ่งเป็นตัวเราได้อยู่ในภพการเงินนี่แหละอันเนี้ย มองว่าจะมีเหตุให้ต้องจ่ายแบบ2เด้งนะเพราะว่าอาทิตย์กับพุธเขาเป็นดาวคู่ศัตรูอะค่ะแล้วดาวพุธเนี่ยเป็นเกษตรเป็นอุดคือเหมือนถ้าเราค้าขายต้องระวังว่าบางทีเรารายได้อะไม่คุ้มเสีย17กันยายนต้องระวังเรื่องของการติดต่อกับลูกค้านะคะการทำธุรกิจเนี่ยนะคะบางทีลูกค้าคือเราลดราคาหรือว่าเราทำโปรโมชั่นน่ะแล้วบางทีแบบลืมคิดไปภายหลังว่าเฮ้ยมันคุ้มจริงไม่คุ้มจริงเงี้ยบางทีลูกค้าแบบมาแบบเยอะเลยนะเพราะว่าราหูกับอังคารเนี่ยเขาสัมพันธ์กันอยู่ในภพลูกค้ากับการเงินนะคะมันเหมือนแบบโหเข้ามาเป็นพายุเลยแล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าอ้าว ไม่คุ้มเหรอเนี่ย แย่ละอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นเหมือน จัดโปรโมชั่นแล้วมาเยอะปุ๊บเอาไหนจะค่าขนส่ง ไหนจะแบบว่าเครดิตที่เงินก็ไม่ได้แบบเข้าตรงเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายเป็นเหตุว่าเฮ้ยที่ขายไปอ่ะไม่ได้กำไร แล้วพอไม่ได้กำไรเนี่ยเราจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่ทันลูกค้าด่าอีกเนี่ยมันจะมีเรื่องของแบบปัญหาปากเสียงกับภพปุตตะคือลูกค้านะคะแล้วก็จะไปถึงเรื่องของการเงินของเรา17 กันยาเนี่ยจีต้ามองว่าเป็นจุดที่แรงที่สุดนะในเรื่องของการเงินของคุณที่มีคู่ศัตรูแล้วกันนะคะกลายเป็นว่าเห็นไหมเรื่องพลิกเลยเดือนกันยาต้นเดือนโหดีมากเลยคล่องตัวปื๊ดปื๊ดเลยกลางเดือนเนี่ยกลายเป็นว่าเฮ้ยได้ไม่คุ้มเสียเอ้ยโดนด่าว่าอะไรอย่างเงี้ยคนกุมก็อาจจะต้องระวังนะในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องการเงินบอกแล้วว่าเงินน่ะมาจากตัวคุณเพราะคุณเป็นราหูคุณคือคนที่ทำให้ตัวเราเองเนี่ยได้หรือเสียเงินกรกฎาสิงหาและปลายกันยาเป็นจุดที่เราเจอคู่ศัตรูเยอะนะเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการสัญญาหรือการตกลง กับใครไว้นะคะทำไม่ได้แล้วอาจจะโดนหนักนะคะหรือขายแล้วไม่ได้กำไรแล้วก็จะมาเจ็บใจทีหลังรู้งี้ไม่ขายดีกว่าใช่ไหมวุ่นวายทำไมไม่เห็นได้กำไรอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะต้องเอาไประวังให้ดีนะเลยขอให้เป็นกลางๆแล้วกันนะคะให้กำลังใจเป็นเกรด C นะสำหรับคนกุมในเรื่องของการเงินของคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคำทำนายใน EP นี้สำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทัก Line ID Cheetah Astrology อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือเข้าไปฟัง playlist ใน EP อื่นๆที่ท้ายคลิปนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ